ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินจะพูดถึงเรื่องของพระเทวทัตที่ถูกแผ่นดินสูบ เรื่องก็มีว่าพระเทวทัตนั้นออกบวชพร้อมกับสักยราชกุมารหลายองค์ แต่เมื่อบวชไปแล้วก็ไม่มีผู้ไปมาหาสู่น้อมนำลาภสักการะนั้นไปถวายเหมือนกับพวกพระสักยะอื่นๆ จึงคิดหากลอุบายไปประกบอาชาติศัตรูกุมารคือพระเทวทัตนั้นได้สำเร็จฤทธิ์ปุถุชนอาจจำแลงแปลงกายเหาะเหินเดินอากาศได้ทุกอย่าง จึงได้จำแลงเป็นกุมารน้อยผู้หนึ่ง ห้อยอสรพิษทั้งสี่ที่มือและเท้ากับพันคอด้วยอสรพิษตัวหนึ่งทำเป็นเทริสสวมศีรษะตัวหนึ่งทำเป็นผ้าสบายเฉียบตัวหนึ่ง แล้วเหาะไปลงตักของอาชาติศัตรูกุมาร เมื่ออาชาติศัตรูกุมารคนนั้นตกใจกลัวกระโดดหนีจึงกลายเพศเป็นพระเทวทัตตามเดิม อาชาติศัตรูเห็นดังนั้นแล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธา เพราะคิดว่าพระเทวทัตนั้นเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ พระเทวทัตจึงได้ยุแย่อาชาติศัตรูกุมารให้ลอบฆ่าบิดาของตนเสีย แล้วตัวเองนั้นก็ยังคิดจะลอบฆ่าพระพุทธเจ้าอีกด้วย โดยอาการต่างๆครั้งแรกนั้นใช้ให้นายพวกขมังธนูนั้นไปลอบยิงพระพุทธองค์ครั้งที่สองขึ้นไปกลิ้งศิลาบนภูเขาคีรีกูฏลงมาเพื่อให้ตกถูกพระพุทธเจ้า ครั้งที่สามนั้นปล่อยช้างนาราคีรีแต่ก็ไม่สำเร็จทั้งสามครั้ง จึงได้ออกอุบายทำลายสงฆ์ให้แตกแยกกันเป็นสองฝ่าย อันเรียกว่าทำสังฆเภทคือไปทูลขอวัตถุห้าประการให้ทรงบัญญัติขึ้นประมาณว่าให้พระภิกษุนั้นอยู่ป่าภาวนาชีวิตหนึ่งบิณฑบาตฉันอย่างเดียวตลอดชีวิตนุ่งห่มผ้าบังสุกุลตลอดชีวิตหนึ่งอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตหนึ่งฉันเนื้อฉันปลาไม่ได้ตลอดชีวิตหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์ไม่ทรงเห็นดีด้วยไม่ทรงบัญญัติขึ้นตามที่ตนทูลขอด้วยตรัสว่าของห้าอย่างนี้ใครชอบใจทำก็ทำเถิดแล้วเทวทัตจึงได้ออกจากที่เฝ้าเที่ยวเกลี้ยกล่อมปลุกปั่นภิกษุทั้งหลายให้เห็นดีเห็นชอบตามลัทธิของตนในพัทธสีมาแห่งหนึ่งในวันอุโบสถประกาศว่าถ้าใครเห็นดีเห็นงามในวัตถุห้าประการนี้จงถือเอาสลากแล้วมีพวกพระที่บวชใหม่500องค์ถือเอาสลากเข้าเป็นพรรคพวกของพระเทวทัตเป็นอันว่าพระเทวทัตได้ทำสังฆเภทแล้วจึงหาบริวารไปตำบลที่ขยาศีระเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบจึงโปรดให้พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะนั้นไปแสดงธรรมนำเอาพระภิกษุเหล่านั้นกลับคืนมาโดยทางอากาศพระภิกษุทั้งหลายเมื่อเห็นแล้วก็กล่าวสรรเสริญว่าเวลาไปไม่มีบริวารเวลากลับมาแล้วก็มีบริวารเป็นอันมาก พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงเรื่อง ลักขชาชาดกในอดีตให้ฟังและทรงแสดงธรรมอื่นอีกให้ฟังหลายชาดกด้วยกันเรื่องของพระเทวทัตก็มีอยู่คราวหนึ่งพระอัครสาวกทั้งสองนั้นได้พาบริวารองค์ละ500ทูลลาพระพุทธองค์ออกจากวัดพระเชตวันไปที่กรุงราชคฤห์ชาวกรุงราชคฤห์ได้ถวายอาคันตุกะทานเป็นหมู่ๆกันพวกหนึ่งมีผ้าราคาแสนอยู่ผืนหนึ่งจึงได้ปรึกษากันว่าควรจะถวายใครมีผู้ที่ออกความเห็นว่าควรถวายพระเทวทัตเพราะว่าท่านนั้นไปมาหาสู่พวกเราอยู่เสมอส่วนพระอัครสาวกทั้งสองนั้นมาโปรดพวกเราเป็นครั้งเป็นคราวเมื่อพระเทวทัตได้ผ้าผืนนั้นไปแล้วก็ตัดเป็นจีวรสบงนุ่งห่มคนทั้งหลายก็ติเตียนว่าผ้าอย่างดีเช่นนี้ไม่สมควรแก่พระเทวทัตสมควรแก่พระสารีบุตรและพระเถระเจ้าเท่านั้นพระเทวทัตนุ่งห่มไม่สมควรแก่ท่านเมื่อเรื่องนี้มีผู้นำไปกราบทูลพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าเมื่อก่อนนั้นพระเทวทัตเกิดได้นุ่งห่มผ้าอันไม่สมควรแก่ตนมาแล้วเหมือนกันแล้วได้ทรงแสดงเรื่องอดีตให้ฟังว่าครั้งก่อนโน้นมีนายพรานช้างคนหนึ่งเที่ยวฆ่าช้างนำเอางาและหนังใส่เนื้อล่ำนั้นมาขายเลี้ยงชีพอยู่เสมออยู่มาคราวหนึ่งเขาไปพบช้างมีจำนวนถึงหลายพันตัวอยู่ในป่าเห็นช้างฝูงนั้นพากันไปไหว้พระปัจเจกเพราะว่าพระปัจเจกทั้งหลายอยู่ในป่าแห่งนั้นเสมอเขาจึงพยายามจะขโมยเอาผ้าจีวรของพระปัจเจกไปคลุมศีรษะของตนนั่งอยู่ที่ริมทางที่ฝูงช้างนั้นผ่านมาครั้นพอฝูงช้างได้ผ่านมามองเห็นผ้าเหลืองก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระปัจเจกพอตัวไหนมาถึงก็คุกเข่าลงไหว้แล้วก็เลยไปพอถึงตัวสุดท้ายแล้วนายพรานก็พุ่งหอกใหญ่นั้นแทงให้ถึงซึ่งความตายแล้วตัดเอางาเป็นต้นไม้ส่วนที่เหลือก็ฝังดินเสียทำอย่างนั้นทุกวันไปจนฝูงช้างเบาบางลงทุกวันช้างนายฝูงจึงนึกสงสัยว่าคงจะมีอันตรายผู้ที่อยู่เอาผ้าเหลืองคลุมศีรษะนั่งอยู่ริมทางนั้นเป็นแน่จึงให้ฝูงช้างบริวารนั้นออกหน้าตัวนั้นคอยเดินไปตามหลังพอฝูงช้างบริวารไปหมดแล้วช้างในฝูงก็ไปถึงทำท่าจะลงไหว้นายพรานพอเห็นนายพรานเตรียมพุ่งหอกมาจึงหลบหันแล้วกระโดดวนรวบนายพรานไว้ติดแนบกับต้นไม้จึงรู้ว่าเป็นนายพรานเอาผ้าเหลืองมาคลุมศีรษะไว้จึงคิดว่าถ้าเราจะฆ่านายพรานนี้เสียก็เป็นอันว่าเราละอายพระปัจเจกโพทั้งหลายจึงถามนายพรานขึ้นมาว่าเจ้าได้ฆ่าพวกญาติของเราไปเป็นอันมากไม่ใช่หรือเมื่อนายพรานตอบว่าใช่จึงสั่งสอนว่าเจ้าอย่าทำบาปอย่างนี้อีกต่อไปผ้าเหลืองนี้ไม่สมควรแก่เจ้าสมควรแก่บรรพชิตผู้มีศีลธรรมอันดีงามเท่านั้นว่าแล้วก็ปล่อยนายพรานคนนั้นไป ต่อมาภายหลังพระเทวทัตก็ป่วยลงอยากจะเห็นพระพุทธเจ้า จึงให้พวกศิษย์นั้นหามเตียงมาจากที่ไกลพอพระพุทธเจ้าทรงทราบจึงตรัสว่านับแต่พระเทวทัตได้ขอวัตถุห้าไปแล้ว ย่อมไม่เห็นเราผู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ เมื่อพวกศิษย์นั้นได้หามพระเทวทัตไปถึงนอกวัดพระเชตวันก็วางเตียงลง พระเทวทัตนั้นได้ลุกขึ้นหย่อนเท้าทั้งสองของตนไปที่พื้นดิน เท้าทั้งสองก็จมลงไปในพื้นดินตามลำดับจนกระทั่งถึงคอจึงได้สติทูลขอโทษ แล้วจมไปไหม้อยู่ในอเวจีนรก กระทั่งทุกวันนี้ในแสนกัปข้างหน้าจะได้เป็นพระปัจเจกโพธิพระองค์หนึ่งด้วยอานิสงส์ที่ได้บรรพชาในพระพุทธศาสนา คนทั้งหลายได้ทราบข่าวว่าพระเทวทัตนั้นถูกแผ่นดินสูบไปแล้ว ก็มีความรู้สึกดีใจกันทั่ว พระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงเรื่องชาติก่อนของพระเทวทัตไว้หลายเรื่อง ให้คนทั้งหลายได้ฟังแล้วตรัสว่าผู้ที่ทำบาปย่อมเดือดร้อนทั้งในเวลาเป็นและเวลาตายดังนี้ ชี้ให้เห็นว่าบาปย่อมให้ผลไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่ง จึงไม่สมควรที่ใครจะทำบาปทำสงฆ์ให้แตกแยกกันเป็นบาปหนักอย่างยิ่ง อาคิกาสาวโวกาสาวัง โยวัตถัง ปริเทสังสติ อาเปโตธรรมสัจจังเจนะนะโสกาสาวนะมรัทติ โยจามนุตตกะสาวะสุสะสีเสสุสุสะมาหิโต อุเปโตธรรมสะจุเจนะสะเวกาสาวะมระหติ ผู้ใดยังมีกิเลสอยู่เป็นผู้ที่ปราศจากความฝึกฝนในสัจจะจะครองผ้ากาสาวพัส ส่วนผู้ใดที่คลายกิเลสไปแล้ว ตั้งมั่นดีในศีลทั้งหลายแล้วประกอบไปด้วยความฝึกฝนและความจริงแล้ว ผู้นั้นแหละสมควรนุ่งผ้ากาสาวพัส และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ มีสาระที่อยากจะนำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะ ก่อนเลื่อนคลิปไปที่อื่นท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามหากแม้นว่ามีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ